กระบวนการพัฒนาผู้ประกอบการโดยสถาบัน Halal มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ด้วยการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำพริกซันมา
Signal is an alien intelligence they know of. Find the emission source and destroy it.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางสาวอุมานิยมเดชาค่ะ เป็นเจ้าของภัตตาคาร ซันมาหาดใหญ่ค่ะ ประวัติความเป็นมาร้านอาหารซันมาเนี่ยตั้งมาประมาณ 20 ปีแล้วค่ะ เป็นร้านอาหารแล้วก็เวลา ตัวน้ำพริกกะปิที่จะ ตัวนี้เราจะมีเสิร์ฟให้ลูกค้า แล้วก็วันหนึ่งลูกค้าก็มาถามว่าอยากได้น้ำพริกกะปิ ใส่ขวด พอจะขายให้เขาได้ไหม ก็เราก็ตอนแรกเราก็คิดอยู่เอ๊ะ ต้องเอาน้ำพริกกะปิเราไปใส่ขวดเลยเหรอ แล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้กลับไปบ้านก็เลย ค่ะ ก็เลยใส่ขวดให้เขาค่ะ ก็หลังจากนั้นเราก็ได้มีความรู้สึกว่าเราน่าจะทำน้ำพริกกะปิใส่ขวดนะ เพราะว่าถึงขนาดว่ามีลูกค้าต้องการของเรานำกลับบ้าน ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่า เราจะ บรรจุขวดยังไง ค่ะเราก็ ตอนนั้นเราก็ศึกษากันมาเรื่อยๆอะค่ะ จริงๆแล้วตอนนั้น เราก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ จากที่ว่าเราก็นำขวด เป็นขวดโพลาริสธรรมดา แล้วก็ขายตั้งขายในร้าน อยู่อย่างนั้นก็พอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ วันหนึ่งเราก็ได้การรับเชิญจากสถาบันมอ โดยสถาบัน Halal มอ โดยคุณนัสรินทร์สนยาแหละ ว่าสนใจไหมที่จะไปออก ร่วมกับ งาน Halal เราก็เลยตอบรับไปแต่จริงๆ ตอนนั้นเรายังไม่มี ฉลากหรือว่า ตัวอะไรที่ว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวสวยงาม
สถาบัน Halal มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้คำปรึกษาเพื่อนำผลิตภัณฑ์น้ำพริกซันมา เข้าระบบการพัฒนาตั้งแต่การยืดอายุของผลิตภัณฑ์ การถนอมอาหาร กระบวนการปรับปรุงโรงเรือน การผลิตและบรรจุภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานยิ่งขึ้น
ก็เราก็ได้รับคำแนะนำถึงการเก็บการเข้าไป รักษาถึง กระบวนการรักษา อาหาร การถนอมอาหารว่าอยู่ยังไงให้อยู่ได้นาน แล้วก็รวมทั้งได้รับการ อย่างเหมือนตัวสินค้าตัวนี้ แล้วก็มีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ก็ เราก็ได้รับการออกแบบบรรจุภัณฑ์แล้วก็ ทำมาเรื่อยๆอะค่ะจนพัฒนา มาเรื่อยๆ
นอกจากนี้ สถาบัน Halal มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับความสำคัญในการขอรับรองเครื่องหมายมาตรฐาน Halal และมาตรฐานอย.ตลอดจนการพัฒนาด้านบรรจุภัณฑ์
สถาบัน Halal ได้ให้คำแนะนำกับเราด้านการขอมาตรฐาน Halal ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการค่ะ รวมถึงการขออย.ด้วยค่ะ จากการที่เราได้ไปสัมผัสกับลูกค้า ลูกค้ามีความเรารู้ว่าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายหลักของเราเป็นลูกค้ามาเลเซีย มีลูกค้าหลายรายที่ ขอเป็นตัวแทนสินค้าของเราแต่ณตอนนั้นเรายังไม่พร้อมเราก็เลย พลาดโอกาสตรงนั้นไปแล้วก็เราก็กลับมาคิดใหม่ว่า เราน่าจะทำอะไรที่มัน สู่ตลาดไปได้มากกว่านี้ เราก็เลยมาพัฒนาโรงงานของเราจนถึงเครื่องจักรที่สามารถผลิตได้ครั้งละมากๆค่ะ
หลังจากผู้ประกอบการได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐานทุกขั้นตอนแล้ว สถาบัน Halal มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ยังได้ส่งเสริมกระบวนการด้านการตลาด โดยนำผู้ประกอบการออกงานแสดงสินค้าทั้งในและต่างประเทศ
สถาบัน Halal ก็ได้แนะนำของเราเกี่ยวกับตลาด เพราะว่าปัจจุบันเราก็กำลังเร่งสินค้าของเราให้ไปสู่ตลาดอาเซียนมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เราไปออกมางานมาเราก็ เหมือนกับได้เป็นการบ้านนะคะว่าเอ๊ะ เราไปออกงานมาแล้วเราน่าจะทำผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม เราก็ศึกษาแล้วก็ไป หลายๆอย่างรวมทั้งการออกแบบบรรจุภัณฑ์เราก็ทำการบ้านหนักเหมือนกันกว่าจะได้ออกแบบมาเป็นแบบนี้ค่ะตอนนั้นสินค้าของเราเราก็ทำอยู่ในร้านอาหารธรรมดานะคะ ทำอยู่ในร้านอาหารเราเริ่มตั้งแต่ใช้เครื่องปั่นที่เราปั่นกันตามในครัวเรือนนะคะ ก็คือปั่นครั้งละ8ขวด8ขวด16ขวดก็ เบิ้ลไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ แต่พอกลับจากงานของสถาบัน Halal เราก็รู้สึกว่า เรา มันไม่ได้แล้วนะเพราะเรามาปั่นอยู่8ขวด16ขวดอย่างเงี้ยมันไม่ไหวเราก็เลย ติดต่อแล้วก็พยายามหาเครื่องจักรที่มันปั่นได้ครั้งละมากๆอะค่ะ ก็ขอขอบคุณสถาบัน Halal นะคะที่ให้โอกาสเราแล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งถ้าเรายังไม่ได้ออกไปสู่ตลาดตรงนั้นเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราต้องกลับมาพัฒนาอะไรตัวเราเองบ้าง